สวัสดีครับผมบัสนะครับวันนี้บัสก็ได้มาทำบุญวันเกิดนะครับกับมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะครับ คือน้องๆทุกคนนะครับเป็นกันเองมากๆเลยครับแล้วรู้สึก อบอุ่นมากๆเลยครับพี่ๆทุกคนต้อนรับอย่างดีมากเลยก็คือ อยากจะทำมาหลายปีแล้วครับแบบนี้แต่ไม่ได้มีโอกาสได้ทำสักทีจนวันนี้ครับพี่ๆแฟนคลับทุกคนก็รวมตัวกันที่จะให้ผมมาทำบุญที่นี่ในที่สุดผมก็ได้ทำแล้วครับน้องๆทุกคนน่ารักมากเลยครับ
สุขสันต์วันเกิดขอให้เธอโชคดี ขอให้เธอมีความสุขกายสดชื่นแจ่มใสแข็งแรง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เด็กๆทำหัวใจให้พี่หน่อยค่ะ วันนี้พบกันสุขใจวันฉันหน้าพบเธอโอลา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 โอลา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 
เป็นโอกาสดีๆที่เราได้มาพบกัน เป็นโอกาสที่ดีได้ทำสิ่งที่ต้องการใช้โอกาสวันนี้ให้มันคุ้มค่า สิ่งที่หวังรอคอยเธออยู่ เมื่อได้มีวันนี้ก็อย่าปล่อยผ่านไป ทุ่มเทใจ ทำให้เต็มร้อยบนโลกกว้างใบนี้ยังมีที่ไม่คุ้นเคยมันไม่ไกลหัวใจจะไปถึง ขอเพียงแค่เธอมีความมั่นใจ เป็นโอกาสดีๆที่เราได้มาพบกัน เป็นโอกาสที่ดีได้ทำสิ่งที่ต้องการใช้โอกาสวันนี้ให้มันคุ้มค่า
ใจดีให้หอ น้องหนูคนตั้งเรื่องของทางหุ่นน้องไม่กา คำขอบพระคุณ น้องไม่กล่าวคำขอบพระคุณ เมื่อมีใจ เธอแผ่การุณนึกถึงบุญคุณเจ้าคำขอบคุณเดี๋ยวผู้หญิงขอบคุณค่ะ เดี๋ยวผู้ชายขอบคุณ
ใช้โอกาสวันนี้ให้มันคุ้มค่า สิ่งที่หวังรอคอยเธออยู่